สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและแฟนๆรายการ FoodTravel.tv นะคะ วันนี้เล็กจะทำเมนูของน้ำจิ้มไก่นะคะ เป็นน้ำจิ้มที่สามารถทานคู่กับเมนูได้หลากหลายนะคะ ไปชมส่วนผสมกันก่อนค่ะว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมนะคะจะมีน้ำเปล่าค่ะ แป้งมัน กระเทียมกลีบเล็ก พริกขี้หนูแดง น้ำตาลทราย เกลือป่น และน้ำส้มสายชูค่ะ สำหรับวิธีทำนะคะก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมเตรียมเครื่องปั่นแบบนี้นะคะ ใส่พริกขี้หนูลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ และน้ำเปล่าค่ะ จากนั้นปั่นให้ละเอียดค่ะ เมื่อปั่นจนละเอียดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็นำทุกอย่างไปต้มในหม้อได้เลยค่ะ นำส่วนผสมนะคะที่เราปั่นจนละเอียดดีแล้วนะคะ เทลงหม้อค่ะ เปิดไฟแรงนะคะ ปรุงรสค่ะด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่นค่ะ และน้ำส้มสายชู ตอนนี้นะคะแค่รอให้ส่วนผสมเดือดนะคะ และคุณผู้ชมก็นำแป้งมันไปละลายกับน้ำเปล่าอีกประมาณ 5 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วค่อยนำมาใส่นะคะ พอส่วนผสมที่เราตั้งไฟแล้วนะคะ เริ่มเดือด ตอนนี้เล็กละลายแป้งมันเข้ากับน้ำเปล่านะคะ คนให้ดีนะคะ แล้วก็จากนั้นเติมลงไปค่ะ อีกมือนึงนะคะ ต้องคอยคนด้วยนะคะ ไม่งั้นเราจะได้แป้งมันที่จับตัวเป็นก้อนๆค่ะ รอให้ส่วนผสมเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ปิดแก๊สแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำจิ้มไก่นะคะ ตักใส่ถ้วยค่ะ คุณผู้ชมจะเสิร์ฟคู่กับลูกชิ้นทอดต่างๆก็ได้นะคะ หรือนำไปรับประทานคู่กับเมนูของข้อไก่ทอดนะคะ ก็เข้ากันเหมือนกันค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้มไก่นะคะ อีกหนึ่งเมนูง่ายๆจากพวกเรา FoodTravel.tv วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ